มาทุกคนกินข้าวมาเนี่ย เมนู ลาบเป็ด ผักตบ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดให้กำลังใจด้วยพี่น้องเด้อ ทำทอง YouTube กับว่าผ่านเนาะ วันนี้เป็น เมนูลาบเป็ด นี่ก็ภรรยาตามเพื่อน อันนี้เป็นลาบเป็ดเป็นลาบร้อยลาบใส่เดือดร้อย ร้อนกินแต่นึงคือว่าจะ ผักกาดคิ้วผักกาดนอนทุกคนเลย ก็ละ
ตรงนี้จ้า
เมื่อว่ากินคนเดียวบ่สิว่าทุกคน ผมกินคนเดียวหรอก นี่ก็ภรรยา สองคน แซ่บ แซ่บบ่เท่า เมียบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดให้เมียกินเมียว่าแซ่บตลอด ว่า มันต้มก่อนต้มมันฮ้อน ว้าย น้ำมันก็เต็มกระจาน หมดเลย กดห่อนเขากันปัญญัง เรื่องก็บ่แจ้งเพราะว่ากำลังปั๊มน้ำดูดน้ำออกจากน้องดังซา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 อยู่ จัดไปเขา ขอบคุณด้วยทุกการรับชมที่มาให้กำลังใจพี่น้องเดี๋ยวฝากกดติดตามนะ